สวัสดีครับ นี่ สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับ อ้ายบ่ฮู้จักหรอกครับ อ้ายเป็นคนจนมาหายกยอครับมื้อนี้ พบกับผมกบหากินชามตาย Channel ครับ มากับปังปอนครับ ยกยอครับ หมานคือเก่าครับ ครับ โมเมนต์เปิดแรกนะครับนี่ นี่ครับ ปลาเฮา
ปลากับปลาสีชมพูครับ
ปลากับสีชมพูเลยครับ สีชมพู ปลาแห่งความรักนะครับมื้อนี้ นี่ครับ ใส่ปลาครับ ใส่งามครับ กล้องคือบ่ชัดเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเช็ดเลนส์นะนะครับจักหน่อย เพราะเลนส์มันเปื้อน เนี่ยครับ สุดยอดครับ ปลาเฮา มานี่มาคลอง มื้อนี้มาคลอง คลองนี่ครับ คลองติด คลองติดโรงงานนะครับ เฮ้ย บ่แม่นติดโรงงานเลย หลังหอครับ หลังหอ แต่ว่าสิย่างมาไกลนะครับ ย่างมาอีกฝั่งหนึ่งครับ บรรยากาศครับ มากับปังปอนครับ ตอนนี้ได้หลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าปลาสิเข้าดีครับ พอถ่ายคลิปปุ๊บมันก็สิเริ่มมาเข้านะครับ นี่ครับปลาเฮา ใส่ก็งามนะครับ ใส่งามครับ วันวาเลนไทน์มาหายกยอเนี่ยครับ โอเคครับ จัดไปครับ ครับ ปังปอน จัดไปครับ เออ มีอาการเพิ่นว่า โอ้ย กอใหม่ครับ <laughs> นะครับ ขี้กะปอมครับ เห็นไหมครับ แดงๆ ปอมขาวแดงครับ อันนี้ผักสะไลครับ เพิ่นปลูกไว้นะครับ บ้านลุงเพิ่นปลูกไว้ นี่ครับ เพิ่นปลูกผักปลูกหยัง บรรยากาศครับ คือบ้านเฮาครับ สิได้บ่ซั่นน่ะ ฟ้าวหลายเปิดแล้วเด้อ จัดไปครับ อ๋อ ปังปอนทำงานบ่ เออ ได้ตัวหนึ่งครับ ได้แต้มหนึ่งครับ สวยงาม ใส่พอดีครับ ทอด จัดไปครับ สักเปิด รู้เรื่อง เอา ปลดมา คือจะตักบ่ได้ ตักได้บ่ บ่ได้บ่ ปลดนะ จัดไปครับ ปลาด้วยนั่น เห็นบ่ เอ้ย เกือบบ่ทัน <laughs> ใส่นี่ ใส่สวยครับ ใส่สวย ใส่สวยนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ สวยงามครับ ปังปอน มาแล้วครับ โอ้ เกือบบ่ทัน โอ้ ตักบ่ได้เลยครับ แป๊บนึงครับ เปล่าแห้งครับ ได้ของเพิ่นไหม ปลาตะเพียนไหมครับ พี่น้อง ใส่สวยครับ ตัวขากล่องนี่เป็นตัวนี้ผิดครับ ตะเพียนใสสวยนะครับ ตะเพียนใสสวยๆ ครับ ปลาบ่ได้ใส่เหยื่อครับ ยกๆ เรื่อยๆ ครับ ใส่แดงครับ หัวครับ สาม สี่ ห้าครับ อุ้ย สี่ตัวครับ สี่ตัวพี่น้อง สี่ตัว เอา ยกใส่นี่
ตลอดเลย
ยกใส่ เอา ปลดเลย โอ้ ใส่นี่ ใส่นี่ครับ โอ้ หลุด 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 โอ้ย ปล่อยปลาเขาถิ่มไหม โอ้ย ตัวนี้ปล่อยถิ่มซ้ำ โอ้ย ข้าแต่เมืองเนาะ ของก็ได้ เดี๋ยวครับ ปลดปลากัน
เอาเยอะ
นะครับ เมืองผมครับ ปล่อยปลาเขาถิ่มเมื่อกี้ ไปครับ ปังปอนครับ มาอีกแล้วครับ นั่น มันมาอีกแล้วครับ ตัวนี้แล้วครับ ปลาหมอสีใช่ปะ
ก็ออก
เออ คือปลาหมอสีไหม มีลายทำไม
ลายขาฟอง
เออ มีลายขางผมไหม โอ้ พันธุ์ผสมปลาหมอสีครับ มีลายขางผม นี่ครับ ไปครับ เปิดดิ รู้เห็นไหม เขามาพอดี หอดปะ หอด หอด หอดอีหลี เต็มเบื้องครับ เต็มย่อเลยครับ ช็อตนี่ เต็มย่อ มาครับ มา ตักอย่างเดียว เฮ้ย เดียวเบิดเลย เต็มย่อเลยครับ อ๋อ พี่น้อง อย่าไปไกล อย่าไปไกล ปลาใหญ่ท่านนะ อ๋อ เต็มย่อเลยครับ เปิดเดียวครับ เออ นี่ครับ ใส่ปลาครับ ห้าตัวทีเดียว อ๋อ บอลยกให้เป็นพระเอกแล้วครับมื้อนี้ ได้ ต่อไปครับ เก็บปลานะครับเมื่อกี้ มาอีกแล้ว โอ้ สะเกิด เฮ้ย นี่ละ นี่ละ เสานี่ละ นี่ครับ ปลาเขา ตอนนี้ ผลงานนะครับ เอ้ย แป๊บเดียวครับ
ยกมาผู้โดนอยู่
ยกมาจากนั้นนะครับ นี่
สามต้น
ก่อน
สามต้น
สามต้นครับ หนึ่ง สอง สาม หมดมาครับ สามต้น สองต้นนี้ต้นสี่สี่ครับ แก้วครับ สุดยอดดีไหมนี่ มื้อนั้นเพื่อนพม่าก็มายกนี่ครับ โอ้ย เป็นกระซังคือกัน ไป เออ โดดครับ โอ้ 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 โอ้ย กดกล้องเกือบบ่ทัน มันยกมันบ่บอกนะครับ เออ
มีช็อตกระโดดให้เบิ่ง
มีช็อตกระโดดพร้อมนะครับ นี่ครับ ใส่งามครับ ใส่ที่เดียวกันเลยครับ ใส่ สวยงามครับ ไปครับ มื้อนี้เฮาบ่ไปไกลหรอกครับ มื้อนี้ ยกอยู่แถวนี้แหละว่าซั่น อ๋อ ตีตะปูครับ เตา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา กดเอา เฮ้ย ปลดได้เว้ย เอาได้เต็ม เต็มกล้องละ นี่นะครับ ปลาเลี้ยงเขาเลี้ยงออกมาอย่างนี้ครับ เอาเบิ่งครับ ปังปอนสิมานบ่ คือต่ำตึกๆ นะครับ โอ้ ปลาตะเพียนครับ ใส่สวยครับ ใส่
ของเสียบอีกแล้ว
ของเสียบครับ ของเสียบเอาเลยนะครับเนี่ย ปลาตะเพียน นี่ครับ ปลาตะเพียน แซ่บ ของเสียบนะครับ ใส่สวย ปลามันจะเข้าออกอย่างนี้ครับ อู้ ใส่นั่นปะ อู้ เนี่ยเห็นบ่นะครับ เนี่ยหางหมุนตัวยทุกคน นี่ครับ ปลามันสิแล่นเข้าแล่นออกมัน ปากน้ำเพิ่น ว่างได้บ่ ว่างได้บ่ จัดไปครับ ปังปอนโชว์ ฮะ สลิด โอ้ ปลานิล โอ้ สลิด ชิบหายละ อ๋อ ตัวนั้นต้องปลดแล้วครับ ใส่งามๆ ครับ เห็ดแดดเดียวทอด โอ้ยครับ ปลาออกเมื่อกี้ไปตกนี่ ปลาขาว ปลาขาวนี่ครับ มื้อนี้ก็สิบ่ถ่ายยาวปานใดนะครับ เอาจัก 15 นาทีครับ ฮอดพุ้นแล้วครับ ฮอดสะพาน สะพานพุ้นครับ สะพานใหม่ แล้วก็ผมก็สิยกกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสิบ่ถ่ายต่อนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งแค่ช่วงขาไปนะครับ โอเคครับ เบิ่งครับ เปิดนี่ สิคือบ่ โอ้ บ่คือ มาฟังพี่ครับ จวดมันครับ จวด จัดไป โบกนี่ โอ้ย บ่มาไหม ปลาบ่อนในสะดุ้งครับ ปลาบ่อนในสะดุ้งเมื่อกี้ ทันตัวเดียวนะ ตัวนี้ครับบ่อน สวยงาม แต่ตัวใหญ่ๆ มันบ่อนดีครับ มันแล่น เห็นมันแล่นออกพูนครับ เสาไฟฟ้า แล่นออกเป็นฝูงเลย น้ำเพื่อมพุบเลย นะครับ เปรียวปลา สักปลา ครับผม โอ้ย อะไรครับ วันเสาร์เนี่ยนะครับ ที่ปลาขึ้นเสี้ยวได้ไหม เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวจังสี่ ห้า สองครับ เออ ติดเลย ติด ไปครับ พังปอน จัดไปครับ ดูสิ เออ เปลือกนี้ไม่มีตัวครับ งามครับ งามกระเพื่อมมา เห็นบ่บุ เออ นะครับ เป็นคลื่นมาเลย เฮ้ย ฮอดแล้วละ เอ้า ยก นั่น ฮอดแล้ว ไปซักเกอร์ เออ วางบ่ถืกตำแหน่งมัน เปิดนี่ครับ อู้ <laughs> เออ ใส่นี่ครับ แดงจึ่งขึ่งนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง สั่นลงมา นี่ครับตัวหนึ่ง สวย เบิ่งให้เพิ่นใส่ปลาครับ เออ ใส่นี่ครับ แดงจึ่งขึ่ง ดูครับ ใส่แดงๆ นะครับ ใส่สวยนะครับนี่ ต้มได้ครับ ทอดราดพริกได้ ใส่นี่ มาแล้ว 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 เอา สวย เห็นบ่ มาแล้ว มาอีหลีครับ ใส่แดงจึ่งขึ่ง โอ้ย บ่แม่นปลาหมอสี สีชมพู ปลาวันแห่งความรักครับ นั่นนะครับ ตรงผมยกมาครับ คือบ่ รถเอาไปนั่นละ อุ้ย คือสวยอยู่ โอ้ โอ้ ปลาแล่นเสี้ยวเลย โอ้ นะครับ ปลาแล่นที่ฝั่งพุ้นหลายครับ มันลอยแบบ มันเห็นเลยนะครับ ปลามันลอย แต่ใส่แว่นตัดแสงสิเห็นเลย หัวจิ้งปลาครับ จะเห็นปลาลอยเป็นฝูงเลย แต่นี่มันแนมบ่เห็นครับ เดี๋ยวมึงครับ เดี๋ยวไปครับ ไป สองส่วนเลย โอ้ ปลาอยู่ไกลขึ้นมาพุ่น ปลาอยู่ข้างพุ่นไหม ใส่กล่องไหม เป็นพระเอกไง ถ่ายอยู่เนี่ย
ไอ้ครับ อาจารย์มาหยาดซีนครับ เห็นแต่ว่าเป็นพระเอกหลายคนวะ เห็นเป็นพระเอกตรงไหนครับนะ เห็นครับ เป็นพระเอกวะ
กินแต่ตัวโป่งแล้วกู
โอ้ อาจารย์ เห็นครับ
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
มาหนึ่งครับ
มานบ่
ปึ๊บ
ที่เรียนนี่แม่เมื่อกี้
ครับ หนึ่งครับ อาจารย์เอาปลาโดเขาได้ว่าซั่น ปึ๊บ อ้าว ได้สองบาทนี่
สวยงาม อู้ แม่นเห็นบ่ ของไงอะ แม่มันอยู่ใต้ตัวน่ะ
ดำปืดเด้อ
เอ้ย อยู่ของไงเลย ดำปิดเลยเมื่อกี้
เออ เห็นแล้วครับ ดูคอครับ
ไปดูนี่ดู
ปลาโดครับ ปลาโด
ไอ้ใจโดนะเมื่อกี้หัว
กำลังเขาย่อแล้วครับ กำลังเขาย่อแล้ว นิดนึง อีกนิดนึง รอก่อน
รอก่อน รอก่อน
รอเขาย่อครับ
ตัวใหญ่นะครับ แม่มันน่ะ ใหญ่แฮงเลยล่ะ ให้มันอยู่กลางก่อน
รอก่อนครับ ดูตัวนี้สิ เขาย่อบ่
ใหญ่ครับ บ่ต่ำกว่า 2 โลครับ เห็นแต่หัวครับ
ดำปืด
เห็นบ่ เห็นบ่ สู้มึงเห็นหัวมันบ่ หลังลูกมันน่ะ เห็นบ่
เห็นบ่ครับ ดำๆ นะครับ
ซูมกลับครับ ซูมกลับ เดี๋ยวเวลายกแล้ว
อ้าวครับ
เวลายกแล้วนะครับ หนึ่ง สอง บ่ทัน
ใส่เหรอ โอ้ย
มันบ่เข้าไหม โอ้ย มันเลียนออกไปทางพุ่นเมื่อกี้
นึกว่าสิได้ไอโดอยู่
นะครับ ตอนนี้ผมก็สรุปผลงานนะครับ เพราะว่า <coughs> ฮอดสุดทางแล้วครับ ก็เดี๋ยวเฮาสิ ผมสรุปผลงานแล้ว แต่ว่าผมก็ยังยกต่อนะครับ ยกกลับไป ยกกลับไปพู้นหม่องเก่าแล้วก็สิกลับนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน 9 โมงจะ 10 โมงครับ 9 โมง 40 กว่า แฮปปี้วันวาเลนไทน์ทุกคนนะครับผม มีความสุขนะครับ แต่ว่าผมมาหายกยอครับ หาปลาหากินดีกว่าครับ วาเลนไทน์อะ ส่ำนั้นนะครับ จั่งใดก็ฮักกันคือเก่าแหละครับ เกี่ยวกับวาเลนไทน์ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ โอเคครับ หากินชามตาย Channel ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผลงานเขานะครับ ถือว่าคลองมานี่ คลอง ถือว่าเป็นคลองอยู่ไกลๆนะครับ ก็ถือว่าได้หลายครับเนี่ยครับ ถือว่าได้หลายครับ หลายเลยแหละครับ หลายกว่าแบบออกไปคลองใหญ่ครับ ผมออกไปคลองใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ ยกประมาณชั่วโมงกว่า ตอนนี้ก็บ่ถึงชั่วโมงครับ มาตอนเกือบ 9 โมงแล้ว ตอนนี้ก็เกือบ 10 โมง ชั่วโมงพอดีครับ ใส่ปลาก็บ่น่าเกลียดนะครับ ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ หากินชามตาย Channel ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่ เห็นคลิปผมก็ฝากให้เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ผมนะครับ ช่องน้อยๆครับ ฝากไว้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ